สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครองสวัสดีค่ะเด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะ เจอกันอีกแล้วกับคุณครูแอนค่ะ สัปดาห์ที่ 18 หน่วยอาชีพในฝันนะคะสำหรับวันนี้เราจะเรียนเรื่องอุปกรณ์เครื่องมือในการประกอบอาชีพนั่นเองนะคะ ประจำวันศุกร์ที่ 16 กันยายน ปีพุทธศักราช 2565 ค่ะ พร้อมแล้วเราก็ไปรับชมรับฟังพร้อมๆกับคุณครูและเพื่อนๆเลยนะคะ อาชีพแรกนะคะ เรามาดูอุปกรณ์เครื่องมือในการประกอบอาชีพของคุณครูนะคะ ดินสอปากกายางลบไม้บรรทัดใช่ไหมคะ ต่อไปสมุดหนังสือเรียน และก็คอมพิวเตอร์ใช่ไหมคะ หรืออาจจะเป็นโน้ตบุ๊กก็ได้นะคะ มาต่อที่อาชีพคุณตำรวจนะคะ คุณตำรวจมี หน้าที่ปราบโจรผู้ร้ายและอุปกรณ์เครื่องมือในการประกอบอาชีพของคุณตำรวจได้แก่ ปืน กุญแจมือเอาไว้ล็อกมือคนร้ายนะคะ กระบอง และก็รถยนต์ค่ะ บาง ตำรวจบางนายบางท่านก็จะมีรถมอเตอร์ไซค์ก็มีนะคะ ต่อไปทหารมีอุปกรณ์เครื่องมือในการประกอบอาชีพเช่น ปืน มีด กระบอง รถถังนะคะ ต่อไป คุณหมอกับพี่พยาบาลบ้างนะคะ คุณหมอกับพี่พยาบาลอุปกรณ์ในการประกอบอาชีพของคุณหมอกับพยาบาลคือ เข็มฉีดยา อันนี้ที่วัด ฟังเสียงหัวใจของคนไข้นะคะ เข็มฉีดยา กระเป๋าเครื่องมือ เห็นไหมคะ มี อุปกรณ์แล้วก็มียาเวชภัณฑ์แล้วแต่ชนิด หรืออาการของคนไข้นั่นเองนะคะ แล้วจะมีหนังสือหรือสมุดจดบันทึกอาการของคนไข้แต่ละ เคสไปนะคะ แล้วมีอีกอย่างคือ รถพยาบาลนั่นเองใช่ไหมคะหรือบางทีเราจะได้ยินเสียงวีวอวีวอวีวออะไรอย่างเงี้ยค่ะนั่นแหละคือรถประจำตำแหน่งของคุณหมอกับพี่พยาบาลนั่นเองนะคะ หรือบุรุษพยาบาลนั่นเองค่ะ มาต่อด้วยนักดับเพลิงนะคะนักดับเพลิง อุปกรณ์เครื่องมือในการประกอบอาชีพของนักดับเพลิงนะคะ ถังดับเพลิง รถดับเพลิง ว้าว ต่อไปมาดูที่ อาชีพเชฟหรือคนทำอาหารนั่นเองใช่ไหมคะ เครื่องมืออุปกรณ์ในการทำอาชีพประกอบอาชีพคือ จะมีเครื่องครัวต่างๆนั่นเองใช่ไหมคะ หม้อกระทะตะหลิว ช้อนส้อมเขียงมีดแล้วแต่ใช่ไหมคะต่อไปอาชีพชาวนาใช่ไหมคะ อาชีพชาวนาจะมีอุปกรณ์ในการประกอบอาชีพ เช่น เคี้ยวเกี่ยวข้าว หมวกเพื่อกันแดดกันฝน และรถไถนาคูโบต้านั่นเองค่ะ เก่งมากๆเลยนะคะเด็กๆ ต่อไปมาดูบุรุษไปรษณีย์นะคะ บุรุษไปรษณีย์มีอุปกรณ์ ประกอบอาชีพเช่น กระเป๋าไว้ใส่อุปกรณ์ในการส่งของนะคะ อย่างเช่นใส่จดหมาย ใส่ซองพัสดุที่เป็นอันชิ้นเล็กๆนะคะ ถ้าจะเป็นชิ้นใหญ่ก็จะมีรถนะคะ หรือกระเป๋าเป้ใบใหญ่ๆนั่นเองค่ะ แล้วก็จะมีมอไซค์ ไว้เป็นยานพาหนะ หรืออาจจะมีรถส่งของที่เป็นรถตู้ใหญ่ๆนะคะ สมุดหนังสือเพื่อจดบันทึกที่อยู่ของคนรับ จดหมายนั่นเอง ต่อไปนักกีฬานะคะ นักกีฬาอุปกรณ์ในการประกอบอาชีพ ถ้าเป็นนักบอลก็จะมีลูกบอล มีอุปกรณ์กีฬาต่างๆเลย อย่างเช่นไม้แบต ไม้แบตก็คือนักกีฬาแบดมินตัน เทนนิสก็ไม้เทนนิส ปิงปองก็จะมี อาชีพนักกีฬาเทเบิลเทนนิสหรือเขาเรียกกีฬาปิงปองนั่นเองนะคะวอลเลย์บอลฟุตบอลก็เหมือนกันค่ะ ก็จะมีอุปกรณ์ที่แตกต่างกันไปนะคะ เห็นไหมคะนักยกน้ำหนักก็มีที่ เขาเรียกว่าอะไรนะ ที่ไหนเห็นไหมคะเด็กๆเห็นไหมคะสีดำๆมันจะมีไว้ให้เราเขาเรียกว่าดัมเบลใช่ดัมเบลค่ะถูกต้องค่ะเด็กๆเก่งมากเลยค่ะ ต่อไปนักตัดผม ช่างตัดผม ช่างตัดผมมีอุปกรณ์ในการ ประกอบอาชีพคือ กรรไกร แบตเตอรี่ยน ไดร์เป่าผมหรือหวี ว้าว บางส่วนบางแรกก็ช่างตัดผมก็จะมีน้ำยาในการโกรกผมหรือยืดผมอะไรต่างๆแล้วแต่ ร้าน ตัดผมที่บริการลูกค้านะคะ ต่อมามาดูที่วิศวกร ว้าววิศวกรก็จะมีเครื่องมือเครื่องช่างต่างๆนะคะ อย่างเช่นประแจ ไขควง ครีม แล้วก็น็อตต่างๆ และที่สำคัญที่ขาดไม่ได้ก็คือหมวกนิรภัยนั่นเองค่ะ เอาไว้ป้องกันอุบัติเหตุของหล่นใส่นั่นเองนะคะ ต่อด้วยนักบินอวกาศค่ะ อุปกรณ์ของนักบินอวกาศคือ จรวด ชุดอวกาศนั่นเองนะคะ เห็นไหมคะ เพราะว่าเราออกไปนอกโลกมันต้องมีเครื่องมือที่เซฟ เรา เพื่อไม่ให้เกิดอันตรายขึ้น เวลาอยู่นอกโลกนะคะ เด็กๆดูสิคะว่าเด็กๆยังมีอาชีพอะไรบ้างที่คุณครูพูดมานะคะ โอเคค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงแค่นี้นะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าคุณครูลาไปก่อน สวัสดีค่ะ